SDGs ย่อมาจากการพัฒนาอย่างยั่งยืน เป้าหมายที่ 1 การขจัดความยากจนทุกรูปแบบในทุกพื้นที่ เป็นเป้าหมายที่ว่าด้วยการลดความยากจนในด้านของเศรษฐกิจและความยากจนในรูปแบบมิติอื่น ๆ ซึ่งเป้าหมายดังกล่าวต้องการที่จะเพิ่มรายได้หรือว่ายกระดับรายได้ของผู้คนให้มากกว่า 1.25 ดอลลาร์สหรัฐต่อวัน ประเทศไทยกับการขจัดความยากจนทุกรูปแบบในทุกพื้นที่ ซึ่งหลายศตวรรษที่ผ่านมาประเทศไทยประสบความสำเร็จในการขจัดความยากจนเป็นอย่างมาก แต่ยังมีผู้คนอีกประมาณ 5.8 ล้านที่ยังถูกเรียกว่าเป็นคนจน
การเติบโตรายได้ครัวเรือนและการบริโภคได้หยุดชะงักลงทั่วประเทศตลอดหลายปีที่ผ่านมา ส่งผลให้ความก้าวหน้าในการลดความยากจนของประเทศลดลง พร้อมกับจำนวนประชากรยากจนที่เพิ่มขึ้น การป้องกันรายได้จากครัวเรือนปรับลดลงอย่างรุนแรง เช่น จากความเจ็บป่วย การตกงาน และภัยธรรมชาติ และสนับสนุนให้มีการสร้างงานที่มีผลิตภาพและงานที่มีค่าจ้างสูงกว่า โดยหน่วยงานภาครัฐได้ร่วมมือคิดค้นพัฒนาองค์ความรู้และนวัตกรรมต่างๆ เช่น แนวการพัฒนาเศรษฐกิจโมเดล โดยจะแบ่งเป็น 4 ด้าน ได้แก่ ด้านการเกษตรและอาหาร ด้านสุขภาพและการแพทย์ ด้านพลังงานเคมีและวัสดุชีวภาพ ด้านการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์
ด้านการศึกษา การศึกษาความรู้เกี่ยวกับวิชาเคมีสามารถขจัดความยากจนได้อย่างไร อธิบายได้ดังนี้ค่ะ 1. เคมีช่วยให้เราเข้าใจโลกรอบตัว เช่น สบู่ทำจากอะไร ทำไมถึงสามารถทำความสะอาดได้ คำถามข้างต้นสามารถหาคำตอบได้จากเคมีประยุกต์ ซึ่งความรู้ที่ได้จากศาสตร์ข้างต้น สามารถนำมาต่อยอดและประกอบอาชีพสร้างรายได้ได้ค่ะ ความเข้าใจเกี่ยวกับเคมีสามารถเป็นพื้นฐานช่วยให้เราเข้าใจเกี่ยวกับคำอธิบายสินค้าในการซื้อขาย และก็สามารถให้ความรู้เกี่ยวกับลูกค้าของเราได้ค่ะ 4. ความรู้ทางเคมีเป็นพื้นฐานในการประกอบอาหาร สามารถทำให้เราเป็นผู้ประกอบอาหารที่มีคุณภาพได้ค่ะ เนื่องจากการปรุงอาหารเป็นพื้นฐานในการเกิดปฏิกิริยาเคมี ซึ่งสามารถนำอาหารที่เราทำสามารถนำไปขายและก็สร้างรายได้ให้แก่เราได้ค่ะ
สำหรับด้านการประกอบอาชีพนะคะ แนวโน้มในตลาดแรงงานปัจจุบันมีความต้องการนักเคมีค่อนข้างมากค่ะ ทั้งในวงการการแพทย์ การเกษตรและอุตสาหกรรม เนื่องจากผู้สำเร็จการศึกษาทางด้านนี้นะคะ มีค่อนข้างจำนวนจำกัด นักเคมียังมีโอกาสรับราชการนะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ทำงานในห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ของหน่วยงานราชการ หรือทำงานในภาคเอกชนค่ะ ในสถานประกอบการอุตสาหกรรมเคมี เราจะมาดูตัวอย่างในอาชีพเกี่ยวกับเคมีกันนะคะ เช่น นักเคมีปรุงยา นักธรณีวิทยาปิโตรเลียม นักวิทยาศาสตร์ทางด้านอาหาร นักเครื่องสำอาง หรือนักนิติวิทยาศาสตร์เป็นต้นค่ะ ส่วนโอกาสความก้าวหน้าในอาชีพนะคะ ผู้ปฏิบัติงานที่เป็นราชการในหน่วยงานหรือสถาบันวิทยาศาสตร์นะคะ ได้รับตำแหน่งและเลื่อนขั้นตามระบบของข้าราชการเลยค่ะ ในส่วนของเอกชนนะคะ ขึ้นอยู่กับโครงสร้างการบริหารงานขององค์กรนั้นๆ อีกทั้งนักเคมีนะคะ ยังสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวได้ คือเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ทางเคมีนะคะ สามารถจดลิขสิทธิ์เป็นเจ้าของสูตรผลิตภัณฑ์นั้นได้ และผลิตออกจำหน่ายนะคะ ในรูปแบบของอุตสาหกรรมได้ด้วยค่ะ
ด้านทรัพยากรเกี่ยวกับปรากฏการณ์หรือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีที่เกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อม รวมถึงการนำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาสิ่งแวดล้อมให้มีคุณภาพที่ดีขึ้น หลังจากนั้นจึงจะสามารถช่วยส่งเสริมในการจัดสรรทรัพยากรสำหรับทุกคน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงทรัพยากรที่จะสามารถใช้ในการประกอบอาชีพและหารายได้ สาเหตุของปัญหาความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงทรัพยากร 1. การเพิ่มขึ้นของประชากร 2. การดำรงชีวิตและพฤติกรรมของมนุษย์ 3. การนำเทคโนโลยีชนิดต่างๆ มาใช้งาน ดังนั้นทุกคนควรช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรให้มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ภาครัฐยังมีนโยบายต่างๆ เพื่อเข้ามาแก้ไขปัญหาดังนี้ เฉลี่ยใน 1 ปี ประเทศไทยมีการนำเข้าสารเคมีและวัตถุอันตรายมากยิ่งขึ้น หากเปลี่ยนการเก็บภาษีจากสินค้าอันตรายเหล่านี้ มาเป็นศึกษาวิธีการลดผลกระทบการใช้สารเคมี จะมีประโยชน์ต่อส่วนรวมมากยิ่งขึ้น
อีกทั้งยังช่วยขจัดปัญหาความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงทรัพยากร เพื่อนำมาประกอบอาชีพและสร้างรายได้ลดความยากจนในเศรษฐกิจได้อีกด้วยค่ะ